เรื่อง ความปลอดภัยทางน้ำ รายงานการจมน้ำระดับโลกขององค์การอนามัยโลกปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พบว่าเด็กอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำถึง หนึ่งแสนสี่หมื่นสองร้อยสิบเก้า คน สูงเป็นอันดับสาม รองจากโรคเยื่อหุ้มสมองอักเสบ และ เอช ไอ วี และในประเทศไทยพบว่าเด็กไทยที่อายุต่ำกว่า สิบห้า ปี เสียชีวิตจากการจมน้ำ เฉลี่ยปีละ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสาม คน หรือวันละ สามถึงสี่ คน สูงเป็นอันดับหนึ่ง มากกว่าการเสียชีวิตจากโรคติดเชื้อและโรคไม่ติดเชื้อ โดยเป็นเพศชายมากกว่าเพศหญิงถึงสองเท่า โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอัตราเสียชีวิตสูงสุด รองลงมาคือภาคกลาง ภาคใต้ และภาคเหนือตามลำดับ ช่วงเวลาการเสียชีวิตพบมากที่สุดในเดือนเมษายน รองลงมาคือมีนาคมและพฤษภาคม ปัจจัยของการจมน้ำ ปัจจัยก็มาจากทั้งปัจจัยด้านตัวบุคคล และปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ปัจจัยด้านบุคคล คือตัวเด็กเองที่มีความเสี่ยงด้านกายภาพ พฤติกรรมหรือโรคประจำตัว ปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อม ก็คือการที่มีแหล่งน้ำใกล้ตัวเด็ก และเด็กขาดการดูแลจากผู้ปกครอง แหล่งน้ำเสี่ยงรอบๆตัว แหล่งน้ำภายในบ้าน เช่น กะละมัง อ่างเลี้ยงปลา ที่นั่งชักโครก แหล่งน้ำรอบบ้าน เช่น แอ่งน้ำใต้ถุนบ้าน แอ่งน้ำขัง คูน้ำ บ่อน้ำ แหล่งน้ำธรรมชาติ เช่น แม่น้ำ น้ำตก ทะเล แหล่งน้ำสาธารณะ สระว่ายน้ำ สวนน้ำ ลักษณะของแหล่งน้ำ แหล่งน้ำแต่ละประเภทจะมีลักษณะแตกต่างกันไป เช่น สระว่ายน้ำจะมีพื้นเรียบ ค่อยๆลาดเอียง บ่อน้ำธรรมชาติมีลักษณะเป็นแอ่งกระทะ บ่อขุดจะมีลักษณะพื้นสูงต่ำไม่เท่ากัน ซึ่งก่อให้เกิดความเสี่ยงต่อการจมน้ำ นอกจากนี้สภาพของแหล่งน้ำก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้จมน้ำเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นความขุ่น ความลึกชัน อุณหภูมิ ตอไม้ หรือปรากฏการณ์ Rip Current ปรากฏการณ์ Rip Current หรือปรากฏการณ์กระแสน้ำไหลกลับ เกิดขึ้นจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่ง แล้วเจอสันดอนทรายกีดขวางการไหลกลับของกระแสน้ำสู่ทะเล โดยกระแสน้ำนี้จะหาช่องทางไหลผ่านสันดอนทรายเกิดเป็นช่องทางไหลของกระแสน้ำออกสู่ทะเล ปัจจัยเสี่ยงต่อการจมน้ำในเด็กวัยต่างๆ วัย ศูนย์ถึงสาม ปี เด็กในวัยนี้เป็นวัยที่หัดเดิน และยังมีการทรงตัวที่ไม่ดี เพราะจุดศูนย์ถ่วงอยู่ที่ศีรษะ ทำให้เมื่อล้มลง ศีรษะจะทิ่มลงและไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ จึงมักพบว่าเด็กในวัยนี้จมน้ำในแหล่งน้ำภายในบ้าน หรือบริเวณรอบๆบ้าน เช่น ถังน้ำ กระมัง แอ่งน้ำ เป็นต้น วัย สามถึงเก้า ปี เด็กในวัยนี้จะเริ่มออกไปเล่นนอกบ้าน ประกอบกับทั้งเด็กและผู้ปกครองไม่ตระหนักถึงอันตรายในสิ่งแวดล้อมใกล้บ้าน เนื่องจากเคยชิน ดังนั้นเด็กในวัยนี้จึงเสี่ยงต่อการจมน้ำในแหล่งน้ำใกล้บ้าน เช่น แม่น้ำ คลอง บึง เป็นต้น วัย สิบถึงสิบเจ็ด ปี เด็กในวัยนี้มักจมน้ำในแหล่งที่ไกลออกไป โดยเหตุที่ทำให้เสียชีวิตมาจากการช่วยคนจมน้ำโดยขาดความรู้ การเล่นน้ำด้วยความคึกคะนอง มึนเมา หรือจากการเดินทางทางน้ำ มาตรการป้องกันการจมน้ำ สังเกตและปฏิบัติตามป้ายเตือนภัยบริเวณแหล่งน้ำ ไม่ว่ายน้ำคนเดียว ควรว่ายกับเพื่อนหรือเป็นกลุ่ม หรืออย่างน้อยมีผู้อื่นรู้ว่าเราลงเล่นอยู่ที่ใด ไม่ควรลงเล่นน้ำขณะมีฝนตกหรือฝนฟ้าคะนอง ไม่ลงว่ายน้ำ เล่นน้ำในเวลากลางคืน ไม่ว่ายน้ำออกไปไกลจากฝั่ง ควรว่ายน้ำขนานฝั่ง ลงเล่นน้ำ หรือว่ายน้ำในบริเวณที่จัดไว้ให้ หรือมีเจ้าหน้าที่คอยดูแล ไม่กระโดดลงน้ำในบริเวณน้ำตื้น น้ำขุ่น หรือไม่ทราบสภาพใต้น้ำ ไม่ควรลงเล่นน้ำหากดื่มสุรา อดนอน อ่อนเพลีย เตรียมชุดว่ายน้ำที่เหมาะสมสำหรับลงเล่นน้ำหรือว่ายน้ำ ไม่ควรใส่กางเกงขายาวลงเล่นน้ำ เด็กเล็กทั้งที่ว่ายน้ำเป็นหรือไม่เป็น ต้องมีคนคอยดูแลตลอดเวลา แม้จะมีอุปกรณ์ช่วยลอยน้ำ เตรียมอุปกรณ์สำหรับช่วยชีวิตไว้เสมอ เช่น ห่วงชูชีพ ไม้ เชือก ขวดน้ำพลาสติก ระมัดระวัง ดูแลรับผิดชอบความปลอดภัยของตนเองอยู่เสมอ ให้ขึ้นจากแหล่งน้ำทันทีที่เห็นน้ำขุ่นแดงไหลผ่าน ให้รีบวิ่งหนีขึ้นที่สูงทันที เมื่อเห็นน้ำลดลงจากชายหาดอย่างรวดเร็ว หากพลัดหลงเข้าไปในบริเวณที่เกิด rip current อย่าว่ายน้ำทวนกระแสน้ำ แต่ให้ว่ายขนานไปกับฝั่ง จนอยู่นอกเส้นทางของกระแสน้ำ แล้วจึงว่ายกลับเข้าฝั่ง ข้อควรปฏิบัติในการเดินทางทางน้ำ ไม่ควรยืนหรือนั่ง บริเวณที่เสี่ยงอันตราย เช่น ท้ายเรือ หรือดาดฟ้าเรือ สวมเสื้อชูชีพที่เหมาะสมกับขนาดน้ำหนักของตัวเอง จะช่วยให้หน้าอก ศีรษะ และใบหน้าของผู้สวมลอยอยู่เหนือน้ำเสมอ หากไม่มีชูชีพ ควรสำรวจอุปกรณ์ที่สามารถนำมาใช้เอาชีวิตรอด เช่น ขวดน้ำพลาสติก ลูกมะพร้าวแห้ง แผ่นโฟม ถังแกลลอน มองหาอุปกรณ์สำหรับช่วยชีวิตผู้อื่นไว้เสมอ เพื่อใช้ช่วยเมื่อเกิดเหตุการณ์ เช่น ห่วงชูชีพ แผ่นโฟม ขวดน้ำพลาสติก ท่อ พี วี ซี ถังแกลลอน เชือก เสื้อชูชีพ วิธีการเอาชีวิตรอดเมื่อจมน้ำ เมื่อตกน้ำ ตั้งสติ และพยายามลอยตัวให้นานที่สุด เพื่อรอการช่วยเหลือ โดยการลอยตัวมีทั้งไม่ใช้อุปกรณ์และใช้อุปกรณ์ การลอยตัวโดยไม่ใช้อุปกรณ์ เช่น ลอยตัวแบบนอนหงาย หรือเรียกว่าแม่ชีลอยน้ำ ลอยตัวแบบนอนคว่ำ ลอยตัวแบบลูกหมาตกน้ำ การลอยตัวโดยใช้อุปกรณ์ที่สามารถลอยน้ำได้ เช่น ลอยตัวโดยใช้ขวดน้ำพลาสติกเปล่า หรือถังแกลลอนพลาสติกเปล่า วิธีการช่วยเหลือคนตกน้ำ ให้ตะโกน โยน ยื่น สำหรับเด็กๆ เมื่อเจอคนจมน้ำ อย่าลงไปช่วยเอง แม้จะว่ายน้ำเป็น แต่ควรเรียกผู้ใหญ่ให้มาช่วย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย มีคนตกน้ำอยู่ตรงนี้ ไม่ต้องตกใจ มีคนมาช่วยแล้ว
โยนอุปกรณ์ที่ลอยน้ำได้ ให้คนตกน้ำได้เกาะพยุงตัว
เกาะเอาไว้นะ
ยื่นท่อ พี วี ซี หรือกิ่งไม้ให้คนจมน้ำจับ
จับเอาไว้นะ
หรือโทรแจ้ง หนึ่งหกหกเก้า หรือหน่วยพยาบาลใกล้เคียงโดยเร็วที่สุด เล่นน้ำอย่างระมัดระวัง ตั้งสติเมื่อจมน้ำ ตะโกน โยน ยื่น เมื่อเจอผู้ประสบเหตุ เพื่อลดอัตราเด็กจมน้ำเสียชีวิตในประเทศไทย